สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมือใหม่ลงทุนอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 4.3 แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในหัวข้อเดิมเลยก็คือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับถ้าเกิดประเทศสหรัฐเนี่ยมีการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาจริงๆ หุ้นกลุ่มไหนน่าจะได้รับประโยชน์และหุ้นกลุ่มไหนน่าจะเสียประโยชน์นะครับ อันนี้ผมก็จะขอมา ยกตัวอย่างเป็นวิกฤตล่าสุดแล้วกันนะครับ ในช่วงปี ของปี 2022 ถึงปี 2023 นะครับ ที่เป็นช่วงของ ดอกเบี้ยสูงสุดเป็นในรอบหลายสิบปีนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อสูงสุดนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัวลงมานี่ราวๆเกือบๆ 25% โดยประมาณนะครับ คราวนี้ เราก็จะมาดูว่าในช่วงปีวิธีการของผมวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะมาดูว่าในช่วงปี 2022 ถึง 2023 เนี่ยหุ้นในกลุ่ม sector ไหนบ้างนะครับ ที่ได้ประโยชน์ก็คืออาจจะลงน้อยกว่าดัชนี S&P 500 หรือว่าในทางกลับกันเนี่ยอาจจะขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับในปีนั้นๆ แล้วก็มาดูว่าหุ้นกลุ่มไหนที่ลงมากกว่าในดัชนี S&P 500 นะครับ จุดประสงค์ของการที่เราจะดูตัวนี้ครับก็เพื่อที่เราจะเป็นการเหมือนเรียนรู้ในอดีตนะครับ ว่าในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วหุ้นกลุ่มนี้มัน ส่งผลดีผลเสียยังไงนะครับ เพื่อที่เราอาจจะใช้เป็นข้อมูลว่าเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตหรือว่าอะไรเพื่อ ป้องกันนะครับ หรือว่าเป็นการลดความเสี่ยงว่าในอนาคต จะเกิดวิกฤตถ้ามันเกิดนะครับ เราอาจการถือหุ้นกลุ่มนี้อาจจะทำให้เรารอดจากวิกฤต แล้วก็ทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ยังโอเคอยู่นะครับ คราวนี้ผมก็วิธีการของผมนะครับก็ ผมก็ลองไปได้ถามตัวนี้แล้วครับ เป็นของ Chat Gemini นะครับผมก็นี่นะครับ ใครเป็นผู้ถือหุ้น Google นะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้ครับ ผมก็ชอบใช้นะครับ ผมว่าก็ตอบได้ค่อนข้างโอเคเลย แต่คราวนี้ เราไม่ใช่ว่าถ้าเกิดเราเห็นของ ตรง AI เขาตอบมาเนี่ย เราจะเชื่อเลย มันก็คงจะเชื่อง่ายเกินไปใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเขาบอกว่ายังไงนะครับ อันนี้ผมก็ถามเลยครับว่า เกิดวิกฤตเนี่ยเราควรถือหุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์ยังไงนะครับ ตรง อันนี้ตรง Chat Gemini เขาก็บอกว่า หุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับ ผมจะเป็นหุ้นพวกสินค้าจำเป็น เช่นอาหาร ยา กลุ่มพลังงานนะครับ ผมกลุ่มสาธารณูปโภค แล้วก็ทองคำนะครับ คราวนี้ ในส่วนวิธีการของเราเนี่ยเราก็จะมาดูว่าที่ Chat Gemini บอกมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ โดยเราจะเปิดราคาหุ้นเลยว่าในช่วงปี 2022 ถึงปี 2023 เนี่ยราคาหุ้นมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัวแรกเลยนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่ากลุ่มพลังงานพวกน้ำมันเนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ บริษัทที่ใหญ่ก็เป็นของขอยกเป็น Exxon Mobil แล้วกันครับ เป็นของที่วอร์เรน บัฟเฟตถือด้วยนะครับ หุ้นตัวนี้ เราก็มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่านะครับในช่วงปี 2022 ถึงปี 2023 เนี่ย หุ้นน้ำมันตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าลงนะครับเรียกว่าขึ้นสวนกระแสนะครับเรียกว่าขึ้นจาก 63 เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวขอขยับนิดนึง จากประมาณ 63 ขึ้นไปอยู่ที่ 111 นะครับเรียกได้ว่าเกือบ 100% เลยครับจาก 60 ขึ้นไป 110 เนี่ย จะเห็นว่าหุ้นพลังงานหรือหุ้นน้ำมันเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยหุ้นมันขึ้นจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรก็เนื่องจากการที่น้ำมันมันปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ราคาหุ้นกลุ่มนี้จะขึ้นเราจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มน้ำมันเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์นะครับถ้ามีการเกิดวิกฤตขึ้นมาคราวนี้ต่อมาเขาบอกว่าเป็นพวกกลุ่มของ สินค้าจำเป็นกลุ่มของข้าวของเครื่องใช้อะไรพวกนี้นะครับผมก็เอาเป็นขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วนะครับเป็น Starbucks แล้วกันนะครับ Starbucks นะครับ หุ้น Starbucks เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่ม เรียกว่าเป็นข้าวของเป็นสิ่งเป็นของกินแล้วกันนะครับแต่ถ้าถามว่าเป็นสินค้าจำเป็นไหมก็ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่สำหรับบางคนนะครับเพราะว่าต้องถามว่ากาแฟเนี่ย ไม่กินวันนึงอยู่ได้ไหมสำหรับคนที่ติดกาแฟกินอยู่ได้ไหมครับ ต้องบอกว่าคนที่ติดกาแฟจริงๆเนี่ย วันไหนไม่กินกาแฟนี่เขาอยู่ไม่ได้จริงนะครับผมว่าคนที่ติดกาแฟเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆที่พี่มีใครติดกาแฟก็น่าจะรู้นะครับว่าคนที่ติดกาแฟเนี่ย ไม่กินข้าวอยู่ได้นะครับแต่ไม่กินกาแฟเนี่ยอยู่ไม่ได้ แต่สมมติถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมเขาอาจจะมีการเปลี่ยนอาจจะมีการลดราคาของกาแฟที่กินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่กำลังซื้อของคนใช่ไหมล่ะครับ ก็เห็นว่าหุ้นของ Starbucks นะครับปี 2022 เนี่ยราคาจะอยู่ตรงนี้แล้ว 2023 ก็กลับขึ้นมาที่ประมาณเท่าๆเดิมก็เรียกได้ว่าถ้าในมุมมองผมนะครับจะถือว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยชนะตลาด S&P 500 เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า S&P เนี่ยมันลงมาประมาณเกือบ 25% ใน 1 ปีนะครับแต่ว่า Starbucks ตัวนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่าอาจจะลงมานิดหน่อยอาจจะลงมา 10% หรือว่าเท่าทุนก็แล้วแต่ว่าต้นทุนใครแต่ว่าโดยรวมต้องบอกว่ามีความแข็งแกร่งมากกว่าตลาด S&P 500 ในช่วงที่เกิดวิกฤตระหว่างปี 2022 ถึง 2023 เห็นไหมครับว่าหุ้นของกินเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งกว่า ต่อมาพวกของจำเป็นของอะไรนี้ก็ขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้กันนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็คือหุ้นกลุ่มประกันหุ้นกลุ่มประกัน เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเมกะเทรนด์นะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะชอบพวกนี้ คราวนี้มาดูนะครับอันนี้ก็คือ UNH เป็นประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกานะครับจะเห็นว่าดูกัน 2022 ถึง 2023 เนี่ยต้องบอกว่าโอ้หุ้นขึ้นมา จากประมาณสัก 440 นะครับไปปี 2023 เนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ 480 440 มาหา 480 ก็ประมาณ 40 จุดก็ประมาณ 10% ได้นะครับก็จะเห็นว่า ในลองคิดภาพสิครับคนที่ถือ S&P 500 ลบ 25 แต่เราถือหุ้นตัวนี้เราบวก 10 เรียกว่าเราชนะ 35% เลยครับเพราะว่า คนหนึ่งลบเราบวกเห็นไหมครับว่าหุ้นตัวนี้ก็น่าสนใจที่เราจะ เรียกว่าถือฝ่าวิกฤตใช้คำนี้แล้วกันนะครับมีความน่าสนใจเหมือนกันนะ ซึ่ง UNH ตอนนี้ ล่าสุดไตรมาสเพิ่งออกมานะครับวันที่ออกประกาศไตรมาสนี่ก็ วันนั้นบวกขึ้นมา5 6 7% ได้เลยนะครับก็จะบอกว่า ผลประกอบการยังดีอยู่นะครับตอนนี้ราคาหุ้นก็ต้องบอกว่าลงมาค่อนข้างน่าสนใจที่เราจะเก็บอันนี้ก็เดี๋ยวไปทำการบ้านต่อว่าเราอยากซื้อไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมก็ชอบผมก็มีเหมือนกันก็คือ ELV เป็นเบอร์2ประกันสุขภาพเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน 2022 ก็อยู่ที่ประมาณ442นะครับ2023อยู่ที่ประมาณ467ก็อาจจะขึ้นมาประมาณ 5% กว่าๆอาจจะน้อยกว่า UNH แต่ว่าภาพรวมก็เห็นว่าขึ้นมาจะเห็นเลยนะครับว่า sector กลุ่มของ Healthcare เนี่ย เป็นหุ้นที่แทงวิกฤตได้ค่อนข้างดีเลยถึงแม้ว่า บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ย 5% 10% ทำไมมันน้อยจังแต่ลองคิดกลับสิครับคนอื่นแบบคนที่ถือดัชนีเขาลบกันนะครับแต่เรากำไร อันนี้มันไม่เรียกว่าน้อยเขาเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยครับคือเพื่อนเพื่อนเราลบแต่เรายังบวกอยู่ต้องบอกว่า หุ้นกลุ่มประกันสุขภาพนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็น megatrend ของโลกเหมือนกันคนแก่คนอะไรนี้เขาก็ต้องทำประกันกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับต่อมา เดี๋ยวเราจะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าหุ้นกลุ่มที่เสียประโยชน์เนี่ยที่ Chat Gemini เขาแนะนำมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในนี้เขาบอกว่า หุ้นที่เสียประโยชน์นะครับก็มีกลุ่มของธนาคารอสังหารถยนต์เอารถยนต์นี่พูดมาก็นึกถึงเทสลาตัวเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าธนาคารอสังหาแล้วก็รถยนต์มันลดลงในช่วงวิกฤตจริงหรือเปล่า ธนาคาร ถ้าพูดถึงธนาคารของอเมริกาเราคงจะต้องไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมครับเป็น JP Morgan เนาะเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ 2022 ถึง 2023 ใช่ไหมครับก็เห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวลดลงนะครับจากประมาณ 130 ประมาณแท่งประมาณนี้แล้วกันครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วมาปิดปีที่ประมาณตรงนี้ ก็เห็นว่าราคาเนี่ยลดลงมานิดหน่อยนะครับอาจจะประมาณหลักไม่กี่เปอร์เซ็นต์ถามว่า ถ้าถามส่วนตัวนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ลดลงมาจริงๆนะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะย่ำแย่อะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันก็ยังชนะดัชนี S&P 500 อยู่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจุดต่ำสุดจริงๆก็ ประมาณ 100จากประมาณ จากประมาณ140ลดลงมาเหลือ100นี่ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ สัก 30% ก็ถ้าลงไปที่จุดต่ำสุดก็อาจจะพอๆกับดัชนี S&P 500 ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้แย่ต้องบอกคำนี้เขาว่า ต้องบอกว่าไม่ได้แย่เพราะว่าผมคิดว่าอาจจะ ให้ผลตอบแทนพอๆกับการที่เราถือดัชนี S&P 500 เลยนะครับอันนี้ก็ดูไว้ ต่อมาที่2แต่ก็ต้องบอกว่าคนนี้อันนี้เขาเป็นธนาคารขนาดใหญ่นะครับถ้าเป็นธนาคารที่เล็กกว่านี้เดี๋ยวลองดูอีกสักตัวนึงก็ได้ครับเป็น Bank of America แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นธนาคารใหญ่เหมือนกัน ในช่วงปี 2022 ถึง 2023 เนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้ก็ลบลงมาแบบเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ว่าลดลงมาเลย อันนี้ก็ฝากไว้ เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ว่ายังไง ส่วนจะถือตัวไหนก็ ลองเป็นดูเป็นไอเดียนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้หุ้นกลุ่ม tech เนี่ย เทสลานี่ก็คงไม่ต้องรู้ไม่ต้องสืบใช่ไหมครับ ว่ามันจะลดขนาดไหนในช่วงวิกฤต 2022 2023 ก็ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ยใครเทสลาตอน 2023 ลงมาอยู่ที่ประมาณ 120 นะครับตรงนี้แหละครับ เป็นจุดที่ผมได้เข้าซื้อเทสลาครั้งแรก ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ 120 นี่แหละ เห็นว่ามันลงมาจาก เนี่ยครับ 360 เนี่ย เหลือ 120นี่นะครับ วิกฤตเทสลาเพราะฉะนั้นผมถึงบอกนะครับว่าถ้าเทสลาเนี่ย เราถือแล้วเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยก็ อาจจะต้องทำใจแบบนี้ไว้เลย เดี๋ยวเรามาดูหุ้น tech อีกสักตัวหนึ่งนะครับ เป็น Microsoft แล้วกันเนาะ อันนี้เรียกว่าหลายๆคนคงจะชื่นชอบตัวนี้มากเลยนะครับ ธุรกิจค่อนข้างเข้าใจง่าย เพราะว่า Microsoft เนี่ยทุกคนก็ใช้กันเป็นประจำใช่ไหมครับในช่วงปี 2022 ถึง 2023 ก็เห็นได้ชัดเลยว่าไม่รอดนะครับผมลงมาไม่ต่างกันเลยจากประมาณสัก 308 ลงมาเหลืออยู่ประมาณ 240 ก็ลงมาประมาณ 20% ก็เรียกว่าพอๆกับดัชนี S&P 500 เลย ก็ ถือว่าก็ลงอาจจะแบบไม่ได้ลงเยอะมากก็ลง แต่ว่าอย่างที่ผมแชร์ไปนะครับว่าถ้าเกิดวิกฤตเนี่ยถ้าเราสมมุติว่าเรามีการเตรียมตัวใช่ไหมล่ะครับเราอาจจะมีการโยกย้ายเงินอาจจะแบบขายตัวนู้นตัวนี้ที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดวิกฤตเนี่ยมันจะไม่รอดอย่างที่ ในอดีตเขาเคย หุ้นเขาเรียกว่าหุ้น sector นั้นนะครับเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหุ้น sector นั้นในช่วงที่เกิดวิกฤตถ้าเราเรียนรู้เราอาจจะมีการโยกย้ายสมมตินะครับอันนี้เป็นสมมุติละกันนะก็คือสมมติผมอาจจะขายเทสลาออกทั้งหมดแล้วก็เก็บเงินสดบางส่วน อีกบางส่วนหนึ่งอาจจะเอาไปใส่ UNH ELV อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันอาจจะแทงวิกฤตได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ แชร์เป็นไอเดียแล้วกันนะครับว่า เวลาเกิดวิกฤตหุ้นไหนดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ก็อยากจะมาแชร์ไอเดียแล้วก็อยากจะฝากนะครับว่าถ้าเกิดมีใครที่รู้สึกว่าเอ้ยผมคิดว่าหุ้นตัวนี้มันจะขึ้น มันจะลงมันจะดีกับวิกฤตหรือว่ามันจะแย่ถ้าเกิดวิกฤตอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะแชร์ไอเดียคอมเมนต์ใต้คลิปอะไรได้ก็จะเรียกว่าเป็นการช่วยกันนะครับเพราะว่าเราก็จะมีการเรียกว่า ทำงานเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการแชร์ไอเดียว่าคนนี้รู้จักตัวนี้คนนั้นรู้จักตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถที่จะทำผลตอบแทนได้ดีไปด้วยกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดหุ้นมันลงมาแบบเนี้ยลองคิดในมุมกลับนะครับว่า คนที่ถือตรงนี้ก็คงจะโอ้เจ็บใจใช่ไหมครับเพราะว่าลงมาเยอะแต่ในมุมกลับกันถ้าเราถือเงินสดแทนเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ต้องเรียกว่า หวานหมูเลยนะครับจากเนี่ยครับเอาสมมติถ้าเกิดคนไม่ถือเงินสดนะครับ330เนี่ยขึ้นมาจุดสูงสุดตรงนี้เลย417เนี่ยเขาก็ได้กำไรอยู่ อาจจะประมาณสัก 30% ประมาณ 30% น่าจะได้นะครับแต่สมมุติเราโชคดีเราซื้อแถวๆ218 แล้วขึ้นมา 400 เนี่ยเราได้กำไร 100% นะครับเห็นไหมครับว่าการถือเงินสดเพียง 20-30% เนี่ยถ้าเกิดวิกฤตมาแล้วเราช้อนถูกเนี่ย กำไรเราจะแบบมากมายมหาศาลเลยนะครับก็อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับจากคนนี้ได้3ใน A ไม่มีเงินสดเลยซื้อตรงนี้ ถึงวันนี้ได้กำไร 30% แต่ใน B โชคดีมีเงินสดเล็กน้อยครับซื้อตรงนี้เขาได้กำไร 100% แทนก็จะเห็นว่า เป็น แนวคิดแล้วกันนะครับว่าถ้ามันเกิดวิกฤตมาจริงๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมวันนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ